แต่ฉันรักกีฬา ล้อบอลหนุกสุดเลย ใช่เลย ฉันไวที่สุดในสนาม แต่ฉันเป็นลูกบอลนี่ แต่ฉันเป็นลูกบอลเนี่ย เอาเหอะ
ต้องกัด
เฮ้ย เข้าใจป่ะ ฉันชอบมากที่รู้จักที่ไฟแหละ
เล่น อีตัวเนี้ยอ่อนกว่าเขาเลย
ตัวเนี้ยเหรออ่อน
อ่อนแบบ รู้สึกจะหนักกว่าเขาด้วยนะตัวนี้
อืม ใช่
หนัก โลกว่า
โลนึงเลยเหรอ โลนึงเลยเหรอ โอ๊ะ แมวกัด
ใครวะ ใครมาเล่นนะ ใครมาเล่นนะเนี่ย ใครมาเล่นนะเนี่ย ใครมาเล่นนะ ใครมาเล่นนะ ดูพุง ดูพุงนี่เนี่ย ดูพุงนี่เนี่ย
กินเยอะเหรอ กินเม็ดเยอะเหรอ แล้วเธอไปทำอะไรตรงนั้น